แถมฟรีหนึ่งแก้ว ท่านใดสนใจเชิญเข้ามาดูกันก่อนได้เลยนะคะ
ทำไมเร็วๆจังเลยครับอ่ะจับมือ
รีบเดินมา
โปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้า Dunkin' ทุกท่านเลยนะคะ ซื้อโดนัทหกชิ้นรับฟรีหกชิ้นค่ะ
จับมือหน่อย
ซื้อหกชิ้นรับฟรีหกชิ้นในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาท
ดีครับ ดีครับ
และยังมีโปรโมชั่นเครื่องดื่มซื้อหนึ่งแก้วแถม
เหนื่อยไหมครับวันนี้ทำข้อสอบได้ไหมครับ
ได้ครับง่ายมากเลยครับวันนี้
ฟรีหนึ่งแก้ว คุณลูกค้าท่านใดสนใจ
จริงเหรอ
ยกเว้นคณิต
เชิญเข้ามาดูกันก่อนได้เลยนะคะ
เต็มไหม เต็มไหมครับ
ก็ ไม่เชิงว่าเต็มแต่ว่าได้เยอะแค่นั้น
โปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้า Dunkin'
หรอแล้วหนูจะกิน
ยกเว้นคณิตอาจจะตก
ทุกท่านเลยนะคะซื้อโดนัทหกชิ้นรับฟรีหกชิ้นค่ะ
หรอ แล้วหนูจะกินอะไรปะเนี่ย
ซื้อหกชิ้นรับฟรีหกชิ้นในราคา
ไม่รู้แต่อยากกิน
หนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาท
อยากกินมื้อเที่ยงที่เอออยากกินมื้อเย็นที่นี่เลยอ่ะ
และยังมีโปรโมชั่นเครื่องดื่มซื้อหนึ่งแก้วแถมฟรีหนึ่งแก้ว
อ่ะก็กินสิกินอะไรหากินสิไป
ขี้เกียจกินที่บ้าน
คุณลูกค้าท่านใดสนใจเชิญเข้ามาดูกันก่อนได้เลยนะคะ
อ่ะไปไปไปหากินอะไร อ่ะทำไมทำท่างั้นน่ะ
โปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้า Dunkin' ทุกท่านเลยนะคะซื้อโดนัทหกชิ้นรับฟรีหกชิ้นค่ะ
เลี้ยงเยอะแล้ว <laughs> แล้วเพื่อนหนูไปไหนเนี่ย
กลับบ้านไปแล้วจ้ะ
อ่ะทำไมวันนี้เพื่อนกลับบ้านเร็วจังจ๊ะ
ไม่รู้ว่าเขาโทรไปหาแล้วเขาบอกกลับบ้าน
ซื้อหนึ่งแก้วแถมฟรีหนึ่งแก้ว คุณลูกค้าท่านใดสนใจเชิญ
อ้าวเร็วจัง อ้าวแบบนี้ก็ได้เหรอเดินหนีเฉย <laughs> ทำไมเป็นแบบนั้นล่ะโอ้ยแต่ละมือแต่ละเวแต่ละมือแต่ละเดหาแต่ละปวดเหตุ